สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอ่างทอง จัดกิจกรรมสวดมนต์ในปีพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า เมื่อวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบเจ็ด นาฬิกา สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอ่างทอง ร่วมกับวัดโล่ห์สุทธาวาส อำเภอเมืองอ่างทอง จัดกิจกรรมสวดมนต์ในปีพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า พระครูนิเทศธรรมรส เจ้าคณะตำบลศาลาแดง เจ้าอาวาสวัดโล่ห์สุทธาวาส ได้กล่าวว่า กิจกรรมสวดมนต์ทำวัดเย็น เป็นกิจกรรมที่ทางวัดและคณะกรรมการของวัดโล่ห์สุทธาวาส ได้ปฏิบัติกันมาตลอดตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยจะร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเย็นทุกวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นประจำ โดยในปีนี้เป็นปีพุทธชยันตี สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า โดยมีความสำคัญคือ พุทธชยันตีเป็นเทศกาลสำคัญทางพระพุทธศาสนาเถรวาท ที่มีความเกี่ยวเนื่องกับวันวิสาขบูชา คำว่าพุทธชยันตีมาจากศัพท์ พุทธะและคำว่าชยันตีที่แปลว่า วันครบรอบ พุทธชยันตีจึงแปลว่า การครบรอบวันเกิดของพระพุทธเจ้า หรือวันครบรอบชัยชนะของพระพุทธเจ้า โดยวัตถุประสงค์ของพุทธชยันตี จะมุ่งเน้นการจัดกิจกรรมเป็นวาระพิเศษตลอดทั้งปีนั้น เช่น การจัดกิจกรรมพุทธบูชา การปฏิบัติธรรม การจัดกิจกรรมเพื่อสังคม เพื่อเฉลิมฉลองในโอกาสวันครบรอบวันที่เกิดเหตุการณ์สำคัญของพระพุทธเจ้า ในวันวิสาขบูชา ทางสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดอ่างทอง และวัดโล่ห์สุทธาวาส จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเย็น ในทุกวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีได้ ที่วัดโล่ห์สุทธาวาส อำเภอเมืองอ่างทอง จังหวัดอ่างทอง